ต่อไปอาคมเศคาริยาบทที่แปดข้อสิบสาม
ยังไม่ถึงเลย
อาเชิญอ่าน
โอโอพงศ์พันธุ์ยูดาห์และพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยเจ้าเคยเป็นขี้ปากท่ามกลาง ประชาชาติทั้งหลาย ให้เขาแช่ง ฉันใด เราจะช่วยเจ้าและเจ้าจะได้เป็นแหล่งพระพรฉันนั้นอย่ากลัวเลยแต่จงให้มือของเจ้าแข็งแรงเถิด
โอเคเข้าไลน์เข้ามาเฉยๆไม่ได้ถาม นะเพราะฉะนั้นความหมายเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วก็โอเคไม่ต้องอธิบาย นะ ความหมายตรงๆนั่นคือพระองค์จะเปลี่ยน นะว่ารู้ว่าคริสเตียนหรืออิสราเอลอยู่ในโลกเนี่ยอยู่ด้วยความลำบาก อยู่ด้วยการถูกเขาข่มเหงนะแล้วเขาเกลียดชังนั่นเอง แต่พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัว
มันไม่ผมผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะ
นะเนี่ย อ่าเชิญเชิญ
คือคือเขาเขาเขาเป็นขี้ปากเขาถูกสาปแช่งเพราะเขาทำบาปไง
อืม
เขาเดินไม่ถูกอะไรเงี้ย
นะ
อืม
ให้เขาแช่งฉันใด
อืม
เราจะช่วยเจ้าและเจ้าจะได้เป็นแหล่งพระพรฉันนั้น เห็นไหม เป็นขี้ปากฉันใด นะเอ่อ ให้เขาแช่งฉันใดให้เขาแช่งฉันใดหมายถึงเขาเกลียดเรา
อืม
นะเขาเกลียดเราเขาแช่งเอาแช่งเอาโอเคไหมนะหรือว่ามันด้วยสาเหตุอะไรก็ตามบางทีไม่ใช่สาเหตุที่คุณบาปก็ได้สาเหตุที่คุณดีก็ได้ถูกไหมแต่เขาเกลียดคุณน่ะ
เดินเดินถูก
นะเราจะช่วยเจ้าและเจ้าจะได้เป็นแหล่งพระพรฉะนั้นอันนี้ขีดเส้นพระองค์จะช่วยละช่วยช่วยคนอิสราเอล และให้เป็นแหล่งพระพรแปลว่าอะไรเกิดพระเยซูคริสต์ไง
อืม
แหล่งพระพรนี่คือพระเยซูคริสต์ เป็นแหล่งพระพรไปทั่วโลก เห็นไหม อ่า ฉะนั้นอย่ากลัว แต่จงให้มือของเจ้า
แข็งแรง
แข็งแรงเถิดหมายถึงว่ามีความมั่นคงเข้มแข็ง นะอย่าเลิละอย่าอย่าลดละนั่นเองนะโอเค
เมื่อกี้อาคมเข้าใจว่ายังไงนะ
เขาเขาเข้าใจว่าเอ่ออิสราเอลเป็นคนที่อาจจะทำบาปจนกระทั่งคนเขาเกลียดไง
คือคือในชีวิตเราก็เหมือนกับว่าเราเราที่ผ่านมาเราเดินไม่ถูกเงี้ยเราก็เจอปัญหาเยอะแยะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวพระเจ้าเออถ้าเรากลับมาเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเดินถูกเดี๋ยวพระเจ้าก็จะเปลี่ยนให้
อันนี้เรามาใช้แปลเข้ามาสู่ตัวเราก็ได้นะ อิสราเอลเอ๋ยคือหมายถึงอาคมเอ๋ยน้อยเอ๋ยคุณกบคุณนันเอ๋ย เห็นไหมนะอ่าดูนะพี่จะอ่านให้ฟังมันไปตัวของคุณก็ได้นะเออเจ้าเคยเป็นขี้ปาก ท่ามกลางเอ่อประชาชาติทั้งหลายเห็นไหม
ไม่ไม่มีโบสถ์เลย
เห็นไหม
เพลงก็ไม่ร้อง
อ่า เจ้าเคยเป็นขี้ปากเขาทั้งหลายเป็นขี้ปากทั้งคริสเตียนด้วยกันเป็นขี้ปากทั้งคนที่ไม่ใช่คริสเตียนก็ได้ เห็นไหม อ่าให้เขาแช่งไป พระองค์บอกว่าคำว่าให้เขาแช่งไปแปลว่าอะไรอ่ะเอาขีดเส้นเลยว่าจะไม่แบ่งปันแล้วนะมันกลับพูดไปพูดมามีคำลึกๆขึ้นมาอีกขีดเส้นให้เขาแช่งไปแปลว่าอะไร
ให้เขาแช่งฉันใด
พระองค์จะเปลี่ยนคำแช่งด่าให้เป็นอวยพร
ให้เขาแช่ง
อ่าก็ได้เขาบอกให้เขาแช่งไปแปลว่าอย่าไปโต้ตอบเขาอย่าไปตอบการร้ายด้วยการร้าย
อย่าไม่เหมือนเขา
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเขาแช่งให้เขาแช่งมาอัดเขาเลยไม่ใช่พระองค์บอกให้เขาแช่งไป
อย่าไปทำเหมือนเขา
เขาตบแก้มซ้ายหันแก้มขวาเขาตบอีก
อืมให้เขาว่าไป
เห็นไหมนี่คือความหมายซ่อนไว้
อยากตอบแทน
เห็นไหม เราจะช่วยเจ้าพระเจ้าจะช่วยเรา เห็นไหมช่วยเรายังไงอ่ะก็ช่วยเราเหมือนที่แบ่งไปในเยเรมีไปแล้วไงเราใจเจ้าเป็นเหมือนนางทองสำริด นะเขาจะกลับมาหาเจ้าแต่เจ้าอย่าไปหาเขา นะเขาจะมาต่อสู้เจ้าแต่เจ้าจะชนะเขาเพราะเราอยู่กับเจ้า เห็นไหมความหมายเดียวกันทั้งหมดแหละพระคัมภีร์ถ้าคุณเข้าใจนะเปิดบทไหนมาอธิบายซ้ำได้อธิบายซ้ำได้ เห็นไหม อ่ะคือเราอย่าไปทำเหมือนเขาอย่าไปเหมือนเขาอย่าไปโต้ตอบเขาหรือว่าอย่าไปตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย นะและเพราะพระเจ้าจะช่วยเรา นะและและเราจะเป็นแหล่งพระพร เห็นไหมแปลว่าคุณทำอย่างเงี้ยให้มั่นคงกันไว้กับความเชื่อให้มือเจ้าแข็งแรงให้ยึดความเชื่อที่ถูกต้องนี้ไว้แล้วคุณจะเป็นแหล่งพระพรต่อไป เห็นไหมแปลเข้าตัวเรายังได้เลย โอเคนะจะถือว่าไม่ถามแต่มีประโยชน์